กับข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห
แมนค่ะ
หลายอย่างเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
กะซิมี ยำค่ะยำซาวบาทแล้วก็จะเป็นตำโคราชค่ะแล้วก็จะเป็นต้มยำค่ะแนวที่ข่อยอยากกินที่สุดก็จะเป็นอันนี้แหละค่ะออมหอยเดี๋ยวเรามาชิม
อ่า
ส้มตำตำโคราชกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กับช่องแป๋ววราพร Channel แล้วก็อยู่กับช่อง กอล์ฟ Street Food Thailand นะคะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอชุมแพ
ใช่แลนด์ ชุมแพ
นะคะ
นะนี่อันนี้ตอนนี้เราอยู่เขาเรียกว่าเป็นถนนเส้นโรงเรียนชุมแพตรงนี้
เส้นโรงเรียนชุมแพใช่ปะ
นี่ใช่
แต่ยังเราไม่รู้พิกัดแน่ชัดเดี๋ยวเราไปหา
นี่นี่นี่ อ่า
แม่ค้าข้างในเจ้าของร้านข้างในกันนี่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำยำซาบาทไปเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ย โอ้โห
สวัสดีค่ะนี่คือคุณพี่อะไรคะ
นี่ค่ะ
คุณพี่นีคุณอะไรคะ
นี่
เลค่ะ
คุณเล
อ๋อเป็นสองพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่ชื่อร้านเขาจะบอกว่านี่ไงนี่ไงท่านผู้ชม
เนี่ย
ส้มตำยำซาวบาท
อ่า
บายสองพี่น้องนี่
น้องอืม
เนี่ยค่ะเนี่ยคุณเนคุณนี
ชื่ออะไรกันบ้างนะชื่ออะไรกันบ้าง
มีค่ะ
พี่นีแล้วก็
ค่ะเลค่ะ
คุณเล
เล อ๋อนี่
นี่ค่ะไหทองคำกับนี่ค่ะไหทองคำครกทองคำ
อ๋อ
โคกค่ะโคก
นะคะ ไหทองคำเขามีแล้วแต่อันนี้ที่นี่คือเป็นครกทองคำค่ะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้นะคะ
ครกทองคำอืม
ร้านทีเด็ดของทางร้านก็จะเป็นนี่ขออยากมากินค่ะ
เออ
คือจะเป็นอันนี้ออมหอย
แกงแกงหอย
ออมหอย
นี่ อ่า
เฮ้ย
20 บาท
20 บาทพี่น้อง
อ๋อราคา20 บาท
ได้หลายด้วยนี่ได้หลายด้วยนี่
โอ้เยอะเยอะ
เราเมนูสั่งเมนูไปแล้ว
อ่า
เนาะ
ตอนนี้จะเป็นไม่รู้ว่าเขา ส้มตำใช่ไหม
ตำโคราชพริก8 เม็ด
ตำโคราชพริก8 เม็ดออกหวานนิด
นี่ เราก็ สั่งเมนูไปทั้งหมดก็จะเป็น ทอด ปีกไก่เอ็นไก่นะคะแล้วก็จะเป็นตำหลายๆอย่างอยู่นะคะแล้วก็เราเดี๋ยวเรามาชมกันแล้วก็ให้พี่ๆเขาตำกันเลยค่ะไปกันเลย
ๆต้มยำ
อันนี้พริก8 เม็ดนะคะ
โอเค
พริก8 เม็ด
เพราะว่าพริก8เม็ดวราพรสั่งพริก8เม็ดค่ะ
ชูรสนิดนึง
นี่ก็จะเป็นภายในร้านนะคะก็สะดวกสบายในการนั่งรับประทานด้วยเนาะคุณก๊อฟนะนี่ค่ะโอเค
อ่ามีที่นั่งร่มเย็น
นี่นะคะ
ร้านน่านั่งมาก
ร้านน่านั่งมากค่ะ มา
เราไปดูส้มตำกันเลย
นะอันนี้พี่นีลงมือแล้วนะคะท่านผู้ชม
ส้มตำโคราชนี่ขายครกเท่าไหร่ครับ
45 ค่ะ
45 บาท
ปลาร้าของทางร้านปรุงเองไหม
ปลาร้าต้มเอง
โอ้ปลาร้าต้มเองนี่นี่นี่
ปลาร้าต้มเอง นี่หอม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  เฮ้ยปูดองก็มีค่ะคุณก๊อฟ่
ใช
ในเมนูตำโคราชนี้เราใส่ปูดองด้วยไหมคะ
แล้วแต่ลูกค้าค่ะอยากใส่ไหม
ใส่ให้หน่อยได้ไหมอ้ายนี่นี่ปูดองเรามีค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ เราอยากใส่ปูดอง นี่ทางร้านของเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
10 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
อ๋อจะเปิด
10 โมง
10 โมงถึง2 ทุ่ม
10 โมงถึง2ทุ่มว่าง่ายๆก็จะเป็น4โมงเช้าหอด2ทุ่ม
อ่า
โอ้โหใส่เยอะมากถั่วอุ้ยชอบ
อันนี้เป็นกุ้ง
กุ้ง
อ่ะฮะ
จืดค่ะ
กุ้งจืดใช่ไหมเอาไม่เค็มใช่ไหม
ไม่เค็มใช่ ไม่เค็มค่ะ
อ๋อไม่เค็ม
เพราะว่าถ้าใส่กุ้งฝอยอ่ะมันจะเสียรสชาติ
อ่าฮะ
อ๋อครับผม
โอ้เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
นี่ดูน่ากินมากทุกคนโอ้ราคา45
เสร็จแล้ว
บาทนะฮะ โอ
อันนี้ราคา 45 บาทใช่ไหมคะ
้ ใช่ได้เยอะมาก
อุ้ยหอมจัง
อืม
เฮ้ยได้เยอะอ่ะคุณก๊อฟ
ใช่ ร้านน่ากินมากทุกคน
สีสันน่ากินมาก
แล้วสั่งอ๋อสั่งตำเดียวใช่ไหม
หอมมาก สั่ง
ร้อยค่ะ
ใช่แล้วก็สั่ง
นี่
แล้วก็มียำ20
ใช
อ๋อแล้วก็มียำที่จะอุ้ยดูน่ากินมากทุกคน
่ อันนี้จะเป็นตำโคราชของเรานะคะใส่ปูดอง แล้วเหลือยำ20 บาท
อะไรยำ20 บาทเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่า
เป็น signature ของทางร้านเลยนะ
ใช่เพราะว่าตามชื่อร้านเลยก็จะเป็นยำซาวบาทอ่ะฮะ
ยำซาบาทกับยำ20 บาท
ใช่แต่ว่าตอนนี้เรามาชิมส้มตำกันเลยค่ะไป
อ่า นี่โอ้โหน่ากินมากน้ำปลาร้าหอมมากเลยที่นี่
ต้มเอง
ต้มเองเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้แป๋วสั่งยำอะไรครับ
จำไม่ได้อ่ะ ยำกุ้งยำแคงปะ
เล็บมือนางกุ้งสดแล้วก็หอยแครง
อ่ะ
อ๋อนี่นี่
เอายำหอยแครงกับยำกุ้งอะค่ะใส่ปลาร้าแล้วก็ส่วนมีอย่างเดียวคือเล็บมือนาง ไม่ต้องใส่ปลาร้า
ได้ค่ะ
อันนี้ยำสดๆเลย
โอ้ใช่ยำสดๆเลย
ขนาด 20 บาทเขายังยำสดๆเลยนะ
ใช่ พิกัดร้านนี้ตรงเขาเรียกมันอยู่กลางซอยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นี่กลางซอยโรงเรียนชุมแพนะฮะ
ถ้าเป็นถนนเส้นหลักจะไป จากขอนแก่นจะไป เพชรบูรณ์อย่างเงี้ยมันจะเป็นแยกไหนเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ของเรา พิกัดตรงไหนจะมาง่ายสุดคะ
จากไหนนะคะ
จากสี่แยกอ่ะสี่แยกถนน
เราต้องจับพิกัดตรงไหนถึงจะมาถึงที่นี่ชัดเจน
จับพิกัดตรงโรงเรียนชุมแพวิทยามาได้เลย
โรงเรียน
โรงเรียนชุมแพ
ชุมแพ
ชุมแพวิทยา
วิทยา
วิทยา
จ้ะ เพราะว่ามันอยู่ติดกันเลย
อ่า
หรือว่า หรือว่าเข้ามาในเพจก็ได้นะเพจ
ค่ะมาในเพจปักหมุดไว้ให้หมดแล้วค่ะ
ปักหมุดใช่
อืม
ก็คือร้านส้มตำนะยำซาวะ
ค่ะ อันนี้ของเราก็ปักหมุดมาตามเพจเหมือนกันนะตรงนะ
อ่าใช่ ใช่ตรงตรง
ใช่ใช่ตรงตรงได้เลยถึงที่เลยจริง
อืม
แล้วก็เข้าไปในเพจของร้านส้มตำยำซาวบาทบายสองพี่น้องก็เจอเลย
ครับผม ครับ
นะคะเฮ้ยขนาด20
นี
บาทยังยำสดๆอ่ะอือหือโอ้โหทำดีด้วยนะ
่ อ่า ใช่
20 บาทเอากำไรมาจากไหนคะแม่คะ
<laughs>
<laughs> ได้ขายใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้ขายนะ
นักเรียนค่ะ
นักอ๋อใช่เพราะอยู่ใกล้
น้องนักเรียนก็มากินบ่อย
อืมช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่า
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้โรงเรียนเนาะ
อ่าอือหือ
ส่วนมากเขาก็ชอบกินยำกันนะยำส้มตำจะขายดี
อันนี้หอยแครง
อ้าวอันนี้คือ อะไร
นี่
ตำมะยมค่ะ
ตำ
ตำ
ตำมะยม
มะยม
มะยม
ค่ะใช่
ตำเมียงตำเมียงก็สิเหรอตำแตงตำมะยม
ใช่ค่ะ
นี่มาแล้ว
มียำหอยแครง20 บาทค่ะ
โอ้โห20 บาทได้เยอะนะน่ะ
ใช่
กุ้งสดมันหมดนะคะเรือกุ้ง
อันนี้เราเปลี่ยนจากยำกุ้งสดเป็นยำไข่เยี่ยวม้าแทนนะคะเราสั่งไปทั้งสามจานโอเค
อันนี้เล็บมือนางไม่ปลาร้า
ยำจานเล็กหนึ่งจาน
อ๋อก็คือที่นี่ก็คือถ้าเช็คอินจะแถมยำหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋
จานใช่ไหม
ใช่ค่ะแถมยำ
อ อุ้ย
อ๋อ
จาน
เลิศ
เออดี
เล็กหนึ่ง
เลิศเลิศเลิศ
ดีดี
จาน
เลิศอันนี้ก็จะเป็นยำหมูยอซาวบาทที่ทางร้านพี่เขาแถมให้เรานะ
นี่ ใช่
เออถ้าใครมากินที่ร้านเราแล้วก็ถ้าใครอยากกินของฟรีเออของฟรีของแถมเราต้องทำการเช็คอินร้านนี้กดไลค์ร้านนี้ทางเพจใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นรายการเมนูของเรานะคะ ราคาแบบ ย่อมเยาราคาเด็กๆกินได้นักเรียนกินได้ขอเงินพ่อแม่มากินได้สบายค่ะ
ใช่ไม่แพงอ่า อืม
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้า40 บาทเองท่านผู้ชมแล้วก็ตำไทยก็40 บาทนะ
ใช่ ราคาสี่เริ่มต้นที่40 บาท
เมนูเนี่ยเมนูส้มตำเมนูยำแล้วก็ข้าวนะคะนี่ด้านหลังก็มีนะนี่
เป็นยำ
อ่ะฮะยำมะม่วงประกอบก็มีนะท่านผู้ชมอันนี้รายการอาหาร
อ่า
ซุปหน่อไม้แกงเห็ดเอ้ยอ้อมหอย
เออใช่
มีค่ะอาหารทอดก็มีนะคะ
อาหารอีสาน
มาที่นี่ครบ ครบจริงๆ
อืม
นะคะ เหลือยำเล็บมือนางแบบไม่ใส่ปลาร้า
นาง ไม่ใส่ปลาร้าอ่า
เราจะชิมแบบใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ได้ใส่ปลาร้า อันนี้เขายำสดๆเลยนะคะ มะนาวนี้เป็นมะนาวแท้หรือเปล่าหรือเป็นมะนาวขวด
มะนาวสดค่ะ
มะนาวแท้เนาะ
ใช่
มะนาวแท้ด้วยมะนาวก็แพงแต่ทางร้านก็ขายราคา20 บาทขายได้เนาะ มาแล้วเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่
อันนี้แบบไม่ปลาร้าค่ะ
อันนี้แบบไม่ปลาร้า โอเคนี่คือเป็นเมนูทั้งหมดของเรานะคะกินหมดไหมคะคุณก๊อฟ ไม่รู้ <laughs> ไม่หมดก็ต้องหมด อันนี้นะคะเป็นเมนูของเรานะคะมาเราจะมาทำการชิมกันเลยค่ะ ใกล้ๆ
นี่ตอนนี้เราสั่งกับข้าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห
แมนค่ะ
มาหลายอย่างเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
กะซิมี ยำค่ะยำซาวบาทแล้วก็จะเป็นตำโคราชค่ะแล้วก็จะเป็นต้มยำค่ะแนวที่ข่อยอยากกินที่สุดก็จะเป็นอันนี้แหละค่ะออมหอยเดี๋ยวเรามาชิม
อ่า
ส้มตำตำโคราชกันนะคะ หอมอีปูดองบักคักเลยพี่น้อง
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย
น้ำลายแตก
อือหือ เป็นไงครับเป็นไงรสชาติ
ชิมนานมาก
ต่อไปอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
20 บาทได้กำไรมาจากไหนเนี่ย ทำสดๆด้วยนะเขาไม่ได้ทำไว้นะ สั่
อันนี้จะเป็นยำ
ง ไข่เยอะมะ
ไข่เยี่ยวม้านะ
มาดูใกล้ๆท่านผู้ชม
ยอดเลย
อือหือ อืม
ทีเด็ดทีเด็ด
ที่เด็ด อือหือ อือหือ เลิศเลิศเลิศ อืม อือหือ
โอ้หอยตัวใหญ่ๆเลยนะ
อืม อือหือดูใกล้ๆ อือหือ
ลุย
อืม
ยอดเลยใช่ไหม
ได้ คุณก๊อฟ จัดการเลยค่ะมา อือหือเป็นไงบ้างคะ
อืม สุดยอด
อ่ะฮะ
อืม ยอด
หอยแครงหอยแครงหอยแครง ต้มยำอันนี้จะเป็นต้มยำทะเล ต้มยำ อร่อยเนาะคุณก๊อฟเนาะ อืม น้ำสตรอเบอรี่ปั่นโซดาก็อร่อย อันนี้มาที่นี่คือครบนะเพราะว่าทั้งร้านเขาก็ขายแบบพวกน้ำปั่นเหมือนกันนะ
อืม
เผื่อใครเผ็ดอะไรอย่างนี้เนาะ อืมแซ่บพี่น้อง อร่อย แล้วทางร้านของเรามี Grab มีไรเดอร์มี foodpanda ไหมคะ
มี Grab แล้วก็แอนค่ะ
มี Grab แล้วก็แอมเหรอคะ
แอนเดลิเวอรี่
อ๋อแอนนะคะ อืม อร่อย อืม ครึ่งหนึ่ง
อืมอร่อยมาก
ชิมหอย เรามาชิมหอยแครงกัน อืม หอยแครงหวาน สดลวกพอดี ชอบ
อืมเพราะ
อือหือ อืม อร่อยมากเลยสุดยอดมากค่ะอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ถ้าใครสนจิตสนใจนี้ เรามีเบอร์โทรไหมคะ
มีค่ะ
อ้าวฝากเบอร์โทรเลยค่ะ
099ค่ะ
099
010
010
5438ค่ะ
5438 ค่ะ
38
โทรมาสั่งก่อนก็ได้
โทรมาสั่ง
โทร
ค่ะ
ก่อนเนาะหรือว่าใน
มาสั่งก่อน
เพจก็ได้ค่ะ
เพจ
มันจะไม่ได้รอนานเนาะ
อ่า ในเพจ
ใช่
มาถึง
นะ
ค่ะ
ปุ๊บ เอาไปกินได้เลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ราคาก็ถูกด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจติดตามเพจ Facebook ได้ที่ไหนคะ
ส้มตำยำซาวบาทชุมแพค่ะ
นะคะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามทางเพจ แล้วก็จะมีส่วนลดอะไรนะคะ ของแถมอะไรนะคะ
อ่ ถ้าเช็คอินที่ร้านทานที่ร้านมียำจานเล็กฟรีหนึ่งจานค่ะ
อืม
นี่ไง มีโปรด้วย มีโปรด้วย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์
ใช่
กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแปลว่าราพร Channel ด้วยนะคะกอล์ฟ Street Food Thailand ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดี
ขอบคุณคร
สวัสดีค่
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ับ
ะ